ค่ะ ก็มานั่งเล่นอยู่คอกงัวเนาะค่ะ ช่วงค่ำๆ แล้วก่อนสิฮอด 5 โมงแลง ก็มีเรื่องเว้า มีเรื่องคุยกับทุกคนนะคะ ที่อยู่ในติ๊กต็อก พี่น้องเชื่อเรื่องกรรมบ่ พี่น้องเชื่อเรื่องกรรมบ่คะ โสเชื่อเรื่องกรรมเด้ ว่าคนเฮาคันทำกรรมดีไว้ก็ได้สิ่งดีๆ นะคะ คันทำกรรมชั่วไว้ก็ได้สิ่งชั่วๆ นะคะ โดยเฉพาะค่ะ คนเฮาคันผิดศีล ถ้าผิดศีล หมายถึงว่าสิตั้งใจหรือบ่ตั้งใจก็ซ่างนะคะ คันมันผิดแล้ว คันฮู้ว่าผิดแล้วบ่หยุด ฮู้ว่าผิดแล้วแฮ่งเดินหน้าต่อ พี่น้องเชื่อบ่ว่า กรรมนั้นมันเห็นเร็ว กรรมนั้นมันจะเร็วแฮงเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นผู้ใดผู้เพิ่นบ่เชื่อเรื่องกรรม เพิ่นก็สิว่าเฮาเป็นบ้า เพิ่นก็สิว่าเฮาเว้าไปเรื่อยๆ นะคะ แต่ว่าโสเชื่อนะคะ เชื่อเรื่องกรรม กัมมุนา วัตตติ โลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เจ้าทำกรรมอิหยังไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เจ้าก็ต้องได้รับผลของกรรมที่เจ้าทำนะคะ เพราะฉะนั้นพึงระลึกไว้ว่าคนเกิดมาเนี่ย ทุกคนมีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม และก็มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ถ้าฮู้ว่าเจ้าของเฮ็ดบาปเฮ็ดกรรมไว้ คันฮู้ว่าเจ้าของทำบ่ดีไว้ ก็ควรหยุดนะคะ คนเฮา ก็ส่ำกันกับการที่ว่าเฮาไปลักของเขานี่แหละ เฮาไปลักของเขา แม่นเจ้าของเขาบ่ฮู้ แต่ว่าเฮาฮู้ เฮาฮู้อยู่แก่ใจเฮา เฮาลักไปแล้วเทื่อหนึ่ง สองเทื่อ สามเทื่อจั่งซี้ เจ้าของเขาจับบ่ได้ เห็นบ่ บัดนี้ คันผู้มีจิตสำนึก ก็ต้องย้อนกลับมามองเจ้าของว่า คันของสิ่งนั้น คันมันเป็นของเฮา แล้วมีผู้อื่นมาลักล่ะ เฮาสิเสียใจบ่ แม่นบ่ เพราะฉะนั้นคันคนที่มีสติสมบูรณ์ เขาก็ต้องหยุด คันคนที่บ่มีสติสตังค์อิหยังเลย ก็คือบ่ห้ามเจ้าของ อิหยังก็ซ่างมัน กูบ่งึดจั่งซี้นะ อันนั้นเขาเอิ้นว่าคนบ่มีสติในการใช้ชีวิตนะคะ